สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโครงการนะครับ โครงการแจกทุ่น คนแปลกหน้านะครับ นี่นะครับ ผมไปแจกทุ่นนะครับ แจกทุ่นให้น้องคนนี้นะครับ ที่นั่งตรงนี้นะครับวันนี้ผมไปตกปลาที่สิงห์บุรีครับ นี่เดินไปแจกทุ่นให้เลยครับ อ้าวไอ้น้องลุงเลมาแจกทุ่นให้ นี่น้องเขาบอกตอนแรกไม่เอา <laughs> ไม่เอานะเฮ้ยลุงเลแจกให้ไม่ต้องกลัวลุงแจกที่อื่นอีก น้องก็รับไปหนึ่งดอกขอบคุณครับเนี่ยดีมากเลย ลุงเลก็แจกไปให้เลยนะครับ แจกให้แจกจากใจเลยครับนี่ ผมแจกทั้งหมด7ดอกนะครับนี่ฝั่งนี้จริงๆมี2คนนะอีกคนยังไม่มา เดี๋ยวเราไปแจกฝั่งนู้นต่อนะครับ ฝั่งนี้มีทั้งหมด5คนนะครับ นี่อีก5คนเดินไปนะ ลุงเลล่มเขียวนะล่มฟ้านี่ล่มถัดไปนี่ ลุงเลเดินไปแจกให้ <laughs> แจกเดินไปแจกให้เลยครับ เนื่องจากวันนี้ปลาไม่กินนะทั้งบ่อเลยเงียบกริบนะเอ้าผมแจกให้ครับ พี่เขาบอกงงๆเอ้า แจกให้จริงเหรอเอาให้จริงๆเอาแจกให้เลย1ดอก เลือกเอาเลยครับ1ดอกครับเนี่ยพี่เขาก็ยังงงๆอยู่นะ เอาดีไม่เอาดีเอาผมให้เอาผมให้ผมให้เอาไป นี่ผมไปครับร่มที่2นะครับนี่ผมก็แจกให้ครับ แจกให้ร่มที่2นะครับนี่เดินไปคุย จริงๆเสียบไม้นะแต่ไม้อะดันมันไม่ดังเคยต้องมาพากต่อนะครับ แจกให้ผมแจกให้จริงๆเขางงคนนี้งงคนนี้งงงงกว่าคนที่2อีกนะครับ เดินไปหาคนที่3นะครับนี่ มีอีกต่ออีกคนนึงนะอยู่ข้างหลังนะ ถัดจากนี้มีอีกคนนึง นี่ก็แจกให้นะ แจกให้คนนี้คนนี้บอกอ๋อจริงเหรอโอเคโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ แล้วผมก็เดินต่อไปอีกคนนึงนะ อ๋อครบละครบละเนี่ยครบละ5คนอยู่ตรงนี้นะ <laughs> แจกให้จ้ะแจกให้ไม่ต้องงงบางคนก็ยังงงอยู่เอ๊ะ นี่มีคนตะโกนถามหลังว่าแจกจริงเปล่าจริงก็ป๋าไม่กินก็แจกแล้ว <laughs> ผมก็เดินกลับมานะผมก็เดินกลับมารอพี่คนหนึ่ง มีพี่อีกคนหนึ่งนะแต่เขายังไม่มาพอดีเขาไปซื้อของในทุนที่ผมแจกนะครับนี่ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปแจกให้พี่คนหนึ่ง นะพี่คนหนึ่งยังไม่มา นี่อยู่ตรงอำเภอบางระจันนะสิงห์บุรี บ่อแล้วนะ บ้านจ่านะบ่อบ้านจ่าฟิชชิ่งปลา วันนี้ปลาเงียบมากเลยทุกคนก็โอ้โหมึนตึ๊บอ่ะ มันด้วยแก้เกมยังไงเห็นเขานั่งเหงาๆกันผมก็เลยเอาทุ่นรุ่นโคตรมานผมไปแจกนะทุ่นบาลานญี่ปุ่นไปแจกให้ แจกแล้วแจกอีกนะครับแจกแล้วแจกอีกแจกแจกแจกนี่รอจนอีกคนหนึ่งมานะนี่มาแล้ว ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาแล้วนี่คนนี้ทักผมแต่เช้าเลยคุยผมแต่เช้า นะซึ่งเราไม่รู้จักกันนะนี่คนหน้าแปลกนะคนแปลกหน้า นี่ผมก็เลยไปแจก พี่ผมแจกทุนครับนี่ขอบคุณครับนี่ผมแจกให้นะแจกจริงๆนะผมแจกจริงครับ <laughs> นั่งเหงาเหงาเราก็แจกกันนั่นแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมากผมแจกต้องคิดอะไรมากนี่คนนี้ก็ถามเรื่องของ Facebook ถามผมชื่ออะไรอะไรเงี้ยผมก็บอกเขาไปว่า Facebook ผมชื่อนั่นชื่อนี่อะไรเงี้ยโอ้สนใจครับสนใจ ผมก็ไม่ต้องซีเรียสเลยผมเน้นแจกครับแจกคน แปลกหน้าครับโครงการแจกทุ่นคนแปลกหน้านะครับ อยู่ที่อำเภอ บางระจันนะ ผมถ้าจำไม่ผิดนะ บ้านจ่าบ่อตกปลาบ้านจ่าชิงปลาครับ นี่ผมแจกนี่ผมแจกหมดนะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆผมตกชิงหลิวนะผมแจกหมดนะแจกทุกคนนะแจกจริงแจกใจนะลุงเลย์สเตชั่น เน้นแจกครับผมแจกจริงๆนะ ผมไม่ได้ว่าคุณเป็นใครก็แต่ผมแจกให้ครับแจกจริงๆเนี่ยนี่เดี๋ยวมาดูกับข้าวของมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ <laughs> สุดยอดอร่อยมาก
บรรยากาศ ปลาไม่กินเขาก็กินกันนี่ผัดกะเพรา50 บาท นี่50 บาทนะเนี่ย บรรยากาศ สุดยอด นี่ นั่งเงียบกันทั้งบ่อเลยทีเดียว ไม่กล้าพูดดังเลยเดี๋ยวปลากิน ตอนนี้ปลาไม่กินเอ้าคนกินกันเนาะนี่ ทีนี้50 บาทนะครับปีด